เอออาจจะดูให้ไหม
นั่งขัดสมาธิครับ
อาตมา
หลับตา
กูว่าไม่รอดไปเฮีย
น่าจะ
พนมมือ
ลงมือ
หลับตา หลับตานะ เวสะภูสะออกมาเตรียมเลยออกมาไปสัตว์ออกมาโอ้โหโอ้ยเอาตีแล้วโอ้ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย กูบอกแล้วมึงโอ้ยใจเย็นไอ้ผีโอ้โหบิด ใจเย็นไอ้ ขากูไม่ค่อยดี
แล้วพุงเป็นแล้วนะ
โดนเลยไอ้
โดนไปเที่ยวก่อนนะ
อ๋อ
ว่าไงกูดูแล้วหน้าตาไม่มีราศีเลยไป โอ้ยโอ้ยขาไป ไปให้ไป ไอ้ผี ขานี้ปล่อยนะสักขะทาวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังเวสุวรรณวุฒทังสักขะทาวุฒทังไว้สักขะทาวุฒทังผีจ๋า เฮ้ย เฮ้ยเอาขามาคนละข้าง มึงไอ้ผี ไปเหรอ ออกไปซะอีฮา ไอ้ ไป ไป ไปซะ เออ แหมแรงเยอะไอ้เหี้ยพอไอ้ส้มเลยไอ้สัตว์ท่า ไป ไป เอ้ยดังๆร้องให้สวรรค์เฮ้ยให้สวรรค์นี่อย่าร้องให้นรกก็ได้ยิน ไอ้ ยังไงล่ะมึง ขาเนี่ยกูไม่ปล่อยแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงลุกมาถ่ายใกล้ได้ไม่เป็นไร เข้ามากูอนุญาต เออ อย่าลืมไปลง TikTok ด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ยมัน อีสัตว์ว่าไง มึงจะกลับสระแก้วหรือไม่กลับให้สัตว์ผี มึงจะออกไม่ออกโอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เวน ไป ไป เป็นไง ฮะ ใครอยากเรียนวิชาจี้ตีนบ้างนะเดี๋ยวกูจะสอนนะไหม เฮ้ย เฮ้ย
เลื้อยเป็นงูเลย
เป็นไงล่ะมึงคุยกับกูหน่อยสิ มึงจะยอมหรือยัง เอ้ยแหม ไปซะอีสัตว์ เอ้ย คิวกูเยอะไอ้เหี้ยกูขอร้องไอ้สัตว์ เออ เสียงร้องมึงของมึงนี่คือแรงของกูเลยเนี่ย เอาอีสัตว์ เอาอีเหี้ย เอา อะไรเนี่ย บทจะไปก็ไปดื้อๆเลยเอาทำใจก่อนเว้ย วันนี้กูไม่ได้ตีเลยเนี่ยโอ้อีสัตว์บทจะออกก็ออกอีเหี้ยกูยังไม่ทันอะไรเลย
อ่ะไปอาบน้ำมนต์
นะโมไอ้เหี้ยคันนี้ดีหน่อยเว้ย เนี่ยเป็นไงหนูใจเย็นหน้าเริ่มดีขึ้นแล้วมันเริ่มกลัวกูไง ใจเย็น
อ่ะมีตัวจอน
เอามาคิวต่อไป